เราอยู่กับรายการ tolearn ครับนะวันนี้เราจะไปอย่างรวดเร็วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกม spore นะฮะ อ่า เกมสัตว์ประหลาดต่างดาว เกมนี้นะฮะ นี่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  อ่าขั้นตอนแรกนะฮะ ให้เราเข้าไปที่ นะฮะเว็บนี้ฮะ กดดาวน์โหลด ดาวน์โหลดปุ๊บมันจะขึ้นเป็น นะฮะ นี่กดเลย นี่ขึ้นเป็นงี้นะฮะ แต่ผมโหลดไปแล้ว พออย่างนี้เสร็จปุ๊บ ให้เรานะฮะ ไปแตกไฟล์เลย นี่กดคลิกขวา หรือถ้าเรากดปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ เห็นมันจะขึ้นเป็นแบบนี้ ถ้าเราแต่ถ้าเราอย่างนี้เรา ถ้าเป็นแบบนี้นะสำหรับ Windows สิบให้เรากดนี่ลูกนะจุดๆสอง ดับเบิลคลิกนะฮะเรากดที่นี่นะรูปสมุด เลือกได้ที่เราจะ ลงนะฮะ สมมติผมลงมาได้ดีแต่ผมลงมาแล้วนะ สมมติถ้าใครเป็นเข้ามาแบบนี้นะให้เรากดคลิกขวาแล้วกดนี่ฮะ อันที่สามนะหรืออันที่มีตัว F นะฮะ ปุ๊บแล้วก็แตกแตกไฟล์ใน ในด้านด้านนั้นๆนะฮะโอ้ย ปุ๊บ พอเสร็จปุ๊บ ให้เราเข้าไปที่ ไฟล์ของเราไหนเอ่ยไหน อ่ะ ปุ๊บตัวนี้นะฮะ กดอันที่สองนะฮะนี่เราก็จะสามารถเข้าเล่นได้เลยฮะ นี่เข้าเล่นได้เลย อ่ะนี่นะฮะ อ่าถ้าถ้าใครไม่มีบนหน้าจอนะฮะ ให้เราเข้าไปที่ไฟล์นั้นแล้วก็ อ่าให้เรากดนะฮะคลิกขวา กดส่งไปยังถ้าเป็นภาษาไทยหรือถ้าเป็นเซตทูนะฮะเดสก์ท็อปฮะอืมเสร็จปุ๊บเราก็เล่นได้แต่ถ้าใครอยากให้เป็นภาษาไทยนะฮะ นี่ให้เราโหลดตัวนี้มาเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะฮะถ้าเรากดปุ๊บ มันจะขึ้นเป็น เดี๋ยวกดไปก่อนมันชอบหาย ปั๊บปุ๊บมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้นะฮะ นะ นะพอเรากดปุ๊บเราก็จะได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แบบนี้มานะฮะนี่แบบนี้ แบบนี้ ให้เราแตะเข้าไปเหมือนเดิมฮะให้เรากดจุดๆ double ครั้งเอ้ย double click นะฮะแล้วกดรูปสมุดแล้วก็แตก แตกไว้ในที่เราอันนั้นเหมือนกันฮะที่เรา ลงเกมไว้ตะกี้นะฮะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยว่าผมแตกไว้แล้วนะฮะ อย่าลืมนะฮะถ้าเป็นอีกอันนึงก็เนี่ยกดอันที่มีตัว F นะฮะแตกไว้เหมือนกัน ปุ๊บ แท็กเสร็จปุ๊บเราก็ เดี๋ยวฮะ ก๊อปนี่ไว้ก่อน เนี่ยฮะให้เรากดไปที่ ไฟล์เกมนั้นๆนะฮะไฟล์เกมไฟล์เกม ไฟล์เกม นี่ฮะ นี่แล้วให้เราเข้าไปที่นะฮะโอเคฮะ กด ที ที นะฮะ ก๊อปมาก๊อป ที ที มาฮะ ให้ ที เอช นะฮะ เราเข้าไปที่ไฟล์เกมของมัน เข้าปุ๊บกดที่ Data ฮะเราเข้าไปที่นี่ฮะ โลคิ โลคินะฮะแล้วก็ กด กดวางนะฮะปุ๊บแทน อ่ะ เสร็จปุ๊บเราก็จะได้ภาษาไทยนะฮะแค่นี้แหละ ง่ายๆไหมครับ แต่วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะฮะถ้ามันเร็วเกินก็ขออภัยด้วย ถ้ามีปัญหาอะไรก็เมนไว้ด้านล่างนะฮะเดี๋ยวผมจะไปอ่านทุกเมนอยู่แล้ว หรือไม่ก็สามารถ ทักเพจมาได้นะฮะผมตอบอยู่แล้วนะฮะเจอเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าจุ๊บ